พี่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นการทำงานร่วมกัน อันนี้เราต้องรู้ ถ้าเขาไม่ทำงานกับเรา การไปสู่ A star คือทำไม่ได้ อย่างน้อยคือพี่จะบอกเขาตั้งแต่คลาสแรกๆเลยนะ ว่า you ไม่ได้ A star นะ แล้วพี่จะบอกเขาอยู่เสมอว่า week เนี้ย you ไม่ได้ A star week เนี้ย you ได้ A week เนี้ย you ได้ C week เนี้ย you ได้ B คือการทำแบบนี้มันทำให้เขารู้สึกตื่นตระหนกนิดๆว่าแบบ ถ้าเผื่อสมมติมัน motivate เขาได้เขาจะร่วมมือกับเรา แต่ถ้ามัน motivate เขาไม่ได้เราจะรู้ <laughs> พูดไปยังไงเขาก็ไม่ทำดังนั้นมันช่วยสกรีนได้ สิ่งหนึ่งที่พี่เชื่อเลยนะ ก็อย่างที่พี่บอกก็คือการทำงานร่วมกันระหว่างครูกับนักเรียนใช่ปะเราก็ทำงานร่วมกันแล้วเราก็จะเหมือน break down ออกมาว่าสิ่งที่ต้องทำมีอะไรบ้างใช่ไหม เด็กแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ แน่นอนว่ามันจะต้องมีบางอย่างที่จะต้องผ่าน บททดสอบ เพื่อที่จะทำให้ บางอย่างมันได้ อย่างเช่น เรามองภาพแล้วว่าการเขียน analysis ใช่ปะอันนี้ยกตัวอย่างแบบเป็น literature efl ทั่วๆไปนะ you จะเขียน analysis ได้ปลายทางเนี่ย step แรกเลยอะ่ะมันไม่ใช่เขียนนะ ถ้า you จะเขียนได้ปลายทางเนี่ย you step แรกคืออ่านนะ ดังนั้นคลาสแรกพี่จะสอนเขาเหมือนอย่างที่พี่ทำคลิปกับเรานั่นแหละ พี่จะสอนเรื่องของโลกของความหมาย เนี่ยที่พี่สอนเราไปอ่ะก็ ในโลกนี้มันมีความหมายเยอะมากเลย you จับมันได้ไหม ดังนั้น step ที่ 1 ถ้า you ยังจับไม่ได้ you อย่าคิดนะ ว่า you จะได้ move ไปบทอื่น อ่ะแล้วถ้าเผื่อสมมุติ you เชื่อใจพี่ใช่ไหม you ก็ต้องเชื่อว่าพี่เนี่ยสามารถพาเราไป A star ได้ในเวลาที่กำหนด ดังนั้นเนี่ย step ที่1 you ทำตามที่พี่บอกเนี่ยแหละ ถ้า you ไม่ทำพี่ก็จะทดลบคำว่าทดลบหมายความว่าพี่ก็จะบอกเขาว่าเนี่ยมันไม่ work ดังนั้น A star ไม่น่าได้ คือการกดดันแบบนี้พี่ว่ามันก็อาจจะดูโหดนะ แต่ว่าพี่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่จริงใจอะ ถ้าวันไหนก็ตามที่เขาไม่ตั้งใจเรียน you จะบอกเขาเหรอว่าโอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวคลาสหน้าค่อยมาตั้งใจไม่ได้ เหมือนเราฝึกนักกีฬาครับ เวลามันมีจำกัดอะ แล้วเรา เวลาที่เด็กเครียด ถามว่าเครียดอะไรมากกว่าการ bench เครียดว่าเราทำอันเนี้ยโจทย์เนี้ยไม่ได้ แล้วเราจะไม่ไปถึง A star หรือ เครียดว่าคะแนนออกมาแล้วมันจะไม่ได้ A star คือมองสองมุมนะ ถ้าเราทำนะจุดเนี้ย มันยังมีโอกาสไง แต่ถ้าเผื่อสมมุติเราไป คาดหวังนะจุดตอนท้ายอ่ะแล้วเราไปเครียดตรงนั้น แล้วเรา ไปกังวลว่าเรายังไม่ได้ทำเต็มที่อ่ะมันย้อนเวลากลับมาไม่ได้แล้วนะ ดังนั้นพี่อยากจะบอกเด็กทุกคนนะตอนนี้ถ้า you มีติวเตอร์อยู่ในมือแล้วอะ you หาทางใช้งานติวเตอร์ของ you ให้มากที่สุด การที่ you ไปเป็นศิษย์สำนักเขา อันนี้อาจจะพูดแบบดูแบบกำลังภายในนิดๆนะ you จะต้องเรียนรู้เคล็ดวิชาทุกอย่างที่เขาสอน เพราะว่าเวลาที่ you เดินเข้าไปในห้องสอบเนี่ย you เดินเข้าห้องสอบคนเดียว ถ้าเผื่อสมมติ you ไม่ตั้งใจทำเต็มที่ แล้วครูคนนั้นเขาก็คาดหวังอะ ว่าแบบสิ่งที่เขาสอนจะได้รับการเอาไปใช้ในห้องสอบ เด็กหลายคนของพี่มากเลยนะ พี่จะว่าเขาตรงๆเลยว่า ถ้าเผื่อสมมติพี่สอนอะไรเขาไปใช่ปะ แล้วเขาไม่เอาไปใช้ในห้องสอบ มันก็เหมือนกับว่าเขาทิ้งพี่ไว้หน้าห้องสอบอะ <laughs> แล้วทำไงอะ ถูกไหมอ่ะดังนั้นก็คือเราเห็นภาพเปรียบเทียบแล้วว่าการทำงานระหว่าง ครูกับนักเรียนมันต้องเป็นแบบนี้แล้วก็จริงๆแล้วการทำ EFL เนี่ยเทคนิคของพี่นะมันไม่ยากหนึ่งก็คือ you ต้องรู้แบบความหมายของมันก่อน ถ้า you รู้ความหมายในระดับตื้นลึกหนาบางแบบได้ระดับ layer ที่มันลึกขึ้นเรื่อยๆ เราจะรู้ได้ไงอ่ะเรา ครูอายุ 40 ใช่ปะเด็กอายุ 17 นั่นแหละ you ต้องเติม gap ให้เด็ก you ต้องเข้าใจให้ได้ว่าเขาเรียน EFL แล้วก็ literature ไปทำไม มันคือการสั่งสมประสบการณ์ชีวิต ภายในระยะเวลารวดเร็ว เนี่ยแค่เข้าใจ concept อันเนี้ย you ก็จะเข้าใจว่าแล้วมันได้ A star ได้ยังไง เขาให้อ่านหนังสือไปทำไม เพราะเขาต้องการให้เรามี second hand experience ถูกไหม ถ้าเบนต้องการที่จะอ่านอะไรสักอย่างเพื่อที่จะเข้าใจประสบการณ์ของคนที่เข้าสู่สงคราม เบนก็ต้องเหมือนกับพยายามนึกภาพตามถูกไหม เราต้องคิดว่านั่นคือเรื่องของเบน เบนจะรู้สึกยังไง ผ่านสงคราม คำถามมันก็จะถามแบบนั้นแหละ ถ้าเบนไม่รู้สึกว่าเบน อยู่ในสิ่งที่เบนอ่าน เบนก็จะตอบคำถามไม่ได้ อ่ะพี่พูดอย่างนี้เบนเข้าใจใช่ไหม นั่นแหละคือ literature นั่นแหละคือ EFL ถามว่านั่นคือเทคนิคไหมอ่ะ มัน เทคนิคคือของครูคนไหนคนนั้นคือของใครของมันเขาจะมีวิธีการบอกเด็ก แต่สำหรับพี่เนี่ย step แรกคือ you ต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่ you ทำคืออะไร แล้ว you ต้องถ่ายทอดสิ่งนี้ให้เด็กเข้าใจ ว่าสิ่งที่ you ทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่แบบ you ไปจำเทคนิคนะ นี่คือ metaphor simile personification you ต้องจำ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 แล้วก็เขียนตอบ pattern ตามนี้นะ แต่เด็กมันต้องรู้สึกไง ดังนั้นในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยพี่เลยวัดผลได้ในแต่ละคลาสเลยว่าเด็กอินกับเราไหม ถ้าเด็กไม่อินปุ๊บเนี่ยก็แสดงว่า 1 คือเขาไม่อยากได้ A star 2 ก็คือเขารู้สึกว่า วิชานี้ มันยังเข้าถึงไม่ได้ ก็เป็นหน้าที่ของเราสิ เราก็ต้องทำให้เขาเข้าถึงได้ ดังนั้นเนี่ย นั่นแหละก็น่าจะเป็นเรียกว่าเป็นวิธีการที่ทำให้เด็กไปสู่ A star ในวิชา literature แล้วก็ EFL ในสไตล์ของพี่ แต่ถ้าเผื่ออยากรู้เคล็ดลับวิชาว่าแบบทำไงบ้างนะ 1 2 3 4 มา ลงโรงเรียน <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะรู้ โอเคเนาะคิดว่าน่าจะเคลียร์